เวย์โปรตีนใสทำจากอะไรคะ เวย์โปรตีนใสทำจากพืชครับจากถั่วนะครับถั่วลันเตาตระกูลถั่วแหละครับส่วนใหญ่นะฮะก็จริงๆแล้วหลายท่านถามเข้ามาเยอะใน inbox เนี่ยเพียบเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพียบเลยเลยราคาสร้างแบรนด์นะครับก่อนหน้านี้พี่ประกาศเรื่องราคาแล้วทีนึงนะครับแล้วก็ยังมีลูกค้าถามเข้ามากันเยอะแยะไปหมดนะตอนนี้เราทำราคาได้ถูกลงกว่าเดิมนะครับเริ่มต้นตกอยู่ที่ประมาณกรัมละ หนึ่งจุดห้า บาทท่านจะเอามาทำเป็นใส่บรรจุภัณฑ์เป็นแบบ pure ก็ได้แบบผสมแต่งรสก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะฮะหรือจะทำเป็นใส่ซองแล้วใส่กล่องก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นใส่ซองแล้วใส่ถุงซิปก็ได้นะครับมีน้องๆถามเข้ามานะครับก็เลยจะมาเคลียร์กันใหม่นะครับเรื่องของกรรมวิธีการผลิตของเวย์ใสนะครับจริงๆเวย์ใสเนี่ยคัดเอาตัวโปรตีนออกจากเวย์ขุ่นๆที่เรากินนะเอาแค่คัดโปรตีนออกเท่านั้นเองนะครับให้มันใสแต่กระบวนการเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยแพงนะครับแล้วการดูดซึมดีกว่าการดูดซึมดีกว่าเวย์ขุ่นแน่นอนครับดูดซึมเร็วกว่าฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาให้ทานกันแค่ไม่ถึงยี่สิบกรัมโดยซ้ำไปนะครับแต่สำหรับพี่พี่ให้ทานแค่ห้ากรัมก็พอถ้าคุณทานเป็นแบบเพียวนะห้ากรัมก็เพียงพอนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่อยากจะผลิตแบรนด์แล้วก็ทำให้มันแบบมีโปรตีนที่มากขึ้นสำหรับนักกีฬาหรืออะไรพวกนี้ก็แนะนำให้ใส่มากขึ้นนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากรัมแต่ว่าถ้าท่านผลิตเป็นแบรนด์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือมันจะแพงมันมันคือต้นทุนมันจะสูงอ่ะนะครับอันนี้ต้องรับตรงนี้ให้ได้ก่อนนะก่อนที่ท่านจะสั่งผลิตนะคือต้องทราบราคานะครับต้นทุนที่แท้จริงก่อนนะครับแต่ก็มีน้องๆก็บอกว่าทำไมที่อื่นถูกกว่านี้เยอะเลยคือถ้าถูกอะมันไม่ได้ใส่คือถ้าใส่อะมันไม่ถูกครับเพราะต้นทุนมันก็เท่ากันทั้งประเทศฮะต้นทุนเนี่ยครับที่นำเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าโรงงานแต่ละโรงงานไม่ต่างกันหรอกครับไม่ต่างกันแน่นอนครับเพียงแต่ว่าเวลามันมาทำราคาให้คุณถูกๆอ่ะมันไม่ใส่คือมันไม่ใส่เลยอ่ะคือมันบอกคุณมันยี่สิบกรัมมันอาจจะใส่แค่ห้ากรัมอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยถูกนะครับแต่ของเราเนี่ยเราต้องบอกราคาตามจริงก่อนนะครับราคาตามความเป็นจริงก่อนเพราะเราคุยกันด้วยความเป็นจริงก่อนนะครับคืออย่างเมื่อคืนก็มีลูกค้ามาถามพี่อธิบายยาวเลยนะครับว่าเฮ้ยต้นทุนมันแพงมันไม่ถูกฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะทำเนี่ยคุณจะทำแบบไหนมันมีทั้งเวใสที่เราเห็นในตลาดมันจะมีทั้งเออบรรจุแค่เจ็ดกรัมก็คือมีเวตัวเวประมาณห้ากรัมแล้วก็มีรสไอ้ผงปรุงแต่งรสประมาณสองกรัมก็เป็นเจ็ดกรัมถุงหนึ่งซองหนึ่งห่อหนึ่งไอ้ซองเล็กๆครับ sachet เนี่ยแล้วบางแบรนด์ก็จะเป็นแบบสามสิบกรัมมีตัวโปรตีนยี่สิบห้ากรัมอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยราคามันก็จะขึ้นไปตามตามปริมาณที่คุณใส่ฮะก็คืออย่างที่พี่บอกราคาของสินค้าขึ้นอยู่กับราคาสารสกัดฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำแบรนด์เนี่ยเราต้องทราบตรงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเราทำแบรนด์แล้วเราไปถามหลายๆโรงงานแล้วเรามาถามพี่เนี่ยพี่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใส่คือถ้ามันถูกมันไม่ใส่ไงแต่ถ้าของเราเนี่ยเราบอกว่าราคาเนี่ยของเราว่าราคานี้เริ่มต้นเนี่ยครับก็คือกรัมละ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับอันนี้คือถูกที่สุดแล้วเท่าที่พี่ สรรหามาจากทุกผู้นำเข้าเลยแม้แต่ตัวพี่เองที่เป็นผู้นำเข้าเนี่ยก็ติดต่อต่างประเทศนะก็ต่างประเทศก็บอกราคาประมาณนี้ครับไม่ได้ถูกถูกไปกว่านี้เท่าไหร่นะครับก็คือแต่ถ้าท่านทำไม่เยอะนะครับราคาไม่ถูกลงสมมติว่าเราเริ่มที่ใช้ประมาณสามร้อยกิโลสมมติเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้า บาทต่อกรัมถ้าเกิดท่านทำสักห้าร้อยโลหรือพันโลอะไรเงี้ยครับราคาก็ถูกลงถูกลงถูกลงเผลอๆถูกลงเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อเยอะก็จะถูกลงเยอะนะฮะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของการสร้างแบรนด์การผลิตแบรนด์นะครับออกไปขายนะเป็นเรื่องปกตินะครับก็อันนี้ tester มีขายนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยเก้าสิบบาทท่าน ที่สนใจนะก็ติดต่อเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับเวย์ใสแบบ pure นะครับหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยเก้าสิบบาทส่วนท่านที่สนใจในรสที่เป็นรสปรุงแต่งรสผลไม้นะครับอันนี้ต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่ายังไม่ได้ขึ้นสูตรมานะแต่ถ้าจะทำจริงๆก็คือเดี๋ยวเราขึ้นสูตรให้นะครับก็มีค่าพัฒนาสูตรค่าพัฒนาสูตรนี้ก็จะเอาไปหักกับตอนที่ท่านเริ่มงานจริงๆหลังจากที่พัฒนาสูตรเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ได้เสียเปล่าอะไรไปนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ tester เวย์ใสนะฮะทานครั้งหนึ่งประมาณ สามถึงห้า กรัมก็พอนะครับหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคานี้มีพร้อมส่งนะครับต่อเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับมีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม